เราหวังว่านะครับเมื่อข้อกล่าวหานี้ร้ายแรงเมื่อโทษร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดให้มีการไต่สวนให้ทั้งสองทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยได้มีโอกาสชี้แจงโต้แย้ง เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้เห็นข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านเห็นข้อกฎหมายอย่างครบถ้วน
นับถอยหลังอีกประมาณ 3 สัปดาห์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดชี้ชะตาอนาคตพรรคก้าวไกลในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ จากคดีที่กกต.ยื่นคำร้องขอให้วินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลกรณียื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองหรือไม่โดยถือเป็นครั้งที่ 3 ที่ชะตากรรมของพรรคสีส้มกำลังอยู่บนปากเหวอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกยื่นยุบพรรคมาแล้ว2 ครั้งในสมัยชื่อพรรคอนาคตใหม่แต่ประเด็นข้อถกเถียงในคดียุบพรรคครั้งนี้ระหว่างฝ่ายผู้ร้องคือกกต.และฝ่ายผู้ถูกร้องคือก้าวไกลนั่นคือข้อกฎหมายว่าปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายถูกต้องหรือไม่โดยชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันว่ากกต.เร่งรัดขั้นตอนโดยใช้ทางด่วนในการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่ก่อนหน้านี้ในสำนักงานกกต.มีการตั้งคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการแต่ที่ประชุมกกต.กลับไม่ดำเนินการตามนี้โดยใช้ช่องมาตรา 92 ยื่นคำร้องในการยุบพรรคที่สำคัญมีการพิจารณาให้ร่างคำฟ้องก่อนหน้าที่คณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงดำเนินการแล้วเสร็จอีกด้วยประเด็นนี้ที่กกต.โดยปกรณ์ มหรรณพออกมาโต้แย้งว่าการยื่นคำร้องของกกต.ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายเพราะการยื่นคำร้องดังกล่าวสามารถยื่นแบบแยกข้อกฎหมายได้ตามมาตรา 92 โดยยกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3 ปี 2567 ที่สั่งให้พรรคก้าวไกลยุติการกระทำอันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและคำวินิจฉัยนี้ทำให้กกต.ไม่อาจจะทำอย่างอื่นได้เมื่อมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 แห่งกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองก็ถือว่ากกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้แล้วเพราะถ้าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ใช่หลักฐานอันควรเชื่อถือได้กกต.คงตอบกลับสังคมได้ยากเช่นกันสำหรับข้อโต้แย้งทางกฎหมายนี้ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งรับเรื่องไว้พิจารณาเรื่องที่ 10 ปี 2567 ได้ระบุว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนโดยสั่งให้คู่กรณียื่นคำแถลงปิดคดีภายในวันที่ 24 กรกฎาคมและนัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ ในส่วนคำร้องที่คู่กรณียื่นเข้ามา ซึ่งชัยธวัฒน์คาดว่าจะมีคำร้องเพิ่มเติม รวมถึงบันทึกถ้อยคำของพยานคนสำคัญคือ ดร.สุรพล นิติไกรพจน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชนอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญให้รับรวมไว้ในสำนวนคดี เพื่อประกอบการพิจารณาของศาลต่อไปในวันฟังคำวินิจฉัยคดีดังกล่าว หมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเป็นที่ยุติแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเปิดไต่สวนตามที่พรรคก้าวไกลร้องขอ ส่วนปัญหาเรื่องข้อเท็จจริงที่มีคำร้องเพิ่มเติมเข้ามา ต้องรอการพิจารณาในช่วงเช้าวันที่ 7 สิงหาคม ก่อนจะลงมติในช่วงเย็นวันเดียวกัน นอกจากนี้ที่น่าสนใจอยู่ที่พรรคก้าวไกลดูจะไม่หวั่นไหวกับคดียุบพรรคในช่วงเวลานี้ ทั้งที่เป็นคดีใหญ่และมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับบทบาทพรรคการเมืองในฐานะฝ่ายค้านที่มีสสมากที่สุดในสภาตอนนี้ เนื่องจากชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ในลักษณะมั่นใจว่าจะรอดพ้นคดีนี้ไปได้ด้วยดี ถึงขั้นในวันที่ 8 สิงหาคม หลังศาลมีคำวินิจฉัยจะเดินทางเข้ามาสภาเพื่อตั้งกระทู้ถามสดนายกในฐานะผู้นำฝ่ายค้านอีกด้วย ขีดเส้นใต้ไปที่หัวหน้าพรรคก้าวไกล ยืนยันว่าไม่ได้มีความกังวลและมั่นใจว่าการต่อสู้ข้อกฎหมายสำหรับพรรคก้าวไกลถือว่ามีน้ำหนักแต่เรื่องนี้อยู่ในดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายก็มองว่าในวันที่ 7 สิงหาคม หากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นผลลบ ท่าทีของพรรคก้าวไกลน่าจะเตรียมพร้อมพรรคใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วหรือไม่ ส่วนบรรดาแกนนำแถว 3 ที่มีการเปิดชื่อเตรียมกันไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อไป เพราะกรรมการบริหารพรรคที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนั้น ส่วนใหญ่พ้นจากตำแหน่งสสและไม่มีบทบาทในพรรคไปนานแล้ว แต่จะเหลือเพียงไม่กี่คนอาทิพิธาหรือชัยธวัฒน์เท่านั้น ดังนั้นบทสรุปของคดีนี้จะออกมาในรูปแบบไหน ต้องจับตาในวันที่ 7 สิงหาคมว่าพรรคก้าวไกลจะรอดหรือไม่ ท่ามกลางการติดตามจากทุกฝ่ายอย่างแน่นอน